สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องบอททอล์กอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจ จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ ก่อนการรับชม ฝากติดตามช่องบอททอล์กด้วยนะครับ จากบทความการท่องเที่ยวที่ลงไว้เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาของสำนักข่าวชื่อดังของเวียดนาม ในหัวข้อ เหตุใดผู้มาเยือนฟูก๊วกจึงลดลง โดยรายละเอียดของบทความมีดังนี้ นอกจากราคาตั๋วเครื่องบินที่พุ่งสูงขึ้นแล้ว การลดลงของจำนวนผู้มาเยือนฟูก๊วกเมื่อเร็วๆนี้ยังเป็นผลมาจากสภาวะที่ไม่ยั่งยืนของธุรกิจการท่องเที่ยวอีกด้วย โดยในช่วงวันหยุดวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมา ฟูก๊วกเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไม่กี่แห่งที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว โดยในช่วงวันหยุด 5 วัน เกาะไข่มุกได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวมากกว่า 112,000 คน ลดลง 11.5% จากช่วงเวลาเดียวกัน โดยมีรายได้รวมประมาณ 132.5 พันล้านดอง ลดลง 24% อัตราการเข้าพักใกล้ถึง 60% ซึ่งผู้มาเยือนฟูก๊วกทางเครื่องบินลดลงเกือบ 30% เมื่อเทียบกับปี 2565 นับตั้งแต่เปิดการท่องเที่ยวฟูก๊วก ซึ่งถือว่าเป็นเกาะตากอากาศที่สวยงาม ได้ต้อนรับผู้มาเยือน 4.7 ล้านคน อัตราการเข้าพักอยู่ที่ 80-90% เสมอ แม้ในฤดูหนาวที่เป็นช่วงโลซีซั่น โดยประธานคณะกรรมการประชาชนเมืองฟูก๊วกได้กล่าวถึงสาเหตุสำคัญของการลดลงของนักท่องเที่ยวว่า สาเหตุหลักที่ทำให้นักท่องเที่ยวลดลงคือ ราคาตั๋วเครื่องบินที่สูงขึ้น จากบทความดังกล่าวก็ได้มีชาวเวียดนามจำนวนมากมาคอมเมนต์เกี่ยวกับประเด็นนี้ไว้ครับ โดยเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกนะครับ ที่เขาได้มากล่าวไว้ค่อนข้างยาวว่า ฉันอยู่ที่ฟูก๊วกได้ 2 สัปดาห์แล้ว และมีความคิดเห็นดังต่อไปนี้ อาหารทะเลในฟูก๊วกมีราคาแพงกว่าในไส้งอน ไม่ควรกินอาหารทะเลสำเร็จรูปที่ตลาดกลางคืน เพราะอาจเก่าและทำให้ท้องเสียได้ง่าย ทัวร์4เกาะส่วนใหญ่เป็นการเช็คอินเสมือนจริง โดย4เกาะนั้นมีเพียงน้ำทะเลสีฟ้าใส แต่ทิวทัศน์ไม่มีอะไรพิเศษ แม้ว่าในเกาะจะให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในแผ่นดินใหญ่ เพราะพื้นที่ทะเลถูกปกคลุมไปเกือบหมดแล้ว ในฟูก๊วกใช้เวลาประมาณ 4-5 วันก็เที่ยวหมดแล้ว ในขณะที่บาหลีของอินโดนีเซีย ภูเก็ตของประเทศไทย และปาลาวันของฟิลิปปินส์ต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการสำรวจ ซึ่งทิวทัศน์สวยงามกว่า และราคาก็ถูกกว่าฟูก๊วก จากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับมากมายครับ อย่างเช่นคอมเมนต์นี้ที่เขาได้กล่าวไว้ว่า ผมอ่านบทความนี้แล้ว ผมก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่านักท่องเที่ยวก็เหมือนลูกไก่ที่ถูกต้อนเข้าไปในแท็กซี่และร้านค้า ซึ่งมันก็จริงอยู่ ที่ไม่มีใครทำงานฟรี แต่บางทีนิสัยการเอาเปรียบมันได้กลืนกินเข้าไปในจิตใต้สำนึกของพ่อค้า ซึ่งไม่เฉพาะในฟูก๊วก นิสัยที่น่าเกลียดนี้ทำให้นักท่องเที่ยวไม่กลับมาที่นี่อีกครั้ง ซึ่งก็คล้ายๆกับอีกคนที่มากล่าวว่าผมเห็นด้วยกับคุณอย่างยิ่งอาหารทะเลแพงกว่าไส้งอนมากไม่มีพื้นที่ทะเลราคาห้องพักแพงเกินไปไม่คุ้มค่ากับราคาด้วยเงินที่เท่ากันฉันสามารถสัมผัสประสบการณ์ที่ดีกว่ามากในบาหลีหรือภูเก็ตรีสอร์ทบริการดีสระว่ายน้ำส่วนตัวโดยมีราคาเพียงครึ่งหนึ่งของฟูก๊วกโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้คนเป็นมิตรต่อการท่องเที่ยวและดีกว่าฟูก๊วกถึง100 เท่า ส่วนคอมเมนต์ตอบกลับคนถัดมาครับคุณพูดถูกการลงโทษเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาการท่องเที่ยวในฟูก๊วกอย่างยั่งยืนแต่ในตอนนี้นักท่องเที่ยวมาครั้งเดียวและไม่มีความตั้งใจที่จะกลับมาอีก เรามาปิดท้ายกันที่คอมเมนต์ตอบกลับคนนี้ครับคุณพูดถูกกับสิ่งที่ฉันไปฟูก๊วกทัวร์สี่เกาะไม่มีอะไรพิเศษนอกจากทะเลสีครามผมเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปแบบเสมือนจริงแล้วไปทัวร์นี้เหมือนเสียเงินเปล่า ในขณะที่คนต่อมามองว่าในอนาคตอันใกล้นี้ฉันและครอบครัวจะไปดานังไปมาเป็น10 ครั้งก็ยังอยากไปอีกรู้สึกว่าฉันเป็นคนท้องถิ่นไม่ใช่นักท่องเที่ยวไปร้านถูกไม่กลัวโดนขูดเลือดขูดเนื้อ ส่วนอีกคนก็มาตอบว่าฉันอยู่ที่ดานังเคยไปฟูก๊วกมาแล้วครั้งหนึ่งและจะไม่มีวันไปเป็นครั้งที่สองเพราะฉันไม่ชอบวิธีการทำธุรกิจและทัศนคติของผู้คนที่นี่ ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาได้มาเปรียบเทียบกับเมืองไทยว่าไปไทยถูกกว่าไปฟูก๊วกมาเมืองไทยคุณจะได้รับการปฏิบัติเหมือนเป็นแขกผู้มีเกียรติมาฟูก๊วกคุณจะเหมือนเป็นเหยื่อของกิโยตินนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยเพื่อชมเอกลักษณ์เฉพาะตัวของตนเองส่วนไปฟูก๊วกคิดว่ากำลังเดินทางไปอิตาลีหรือยุโรปย่อส่วนพวกเขาจะมาทำอะไร จากนั้นมีคนมาตอบกลับว่าวันนี้เพิ่งเห็นคุณพูดเป็นเหตุเป็นผลทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงต้องบินไปดานังและฟูก๊วกเพื่อชมยุโรปขนาดจิ๋ว ส่วนคอมเมนต์ตอบกลับคนถัดมามีมุมมองว่าฉันไม่เห็นประเทศอื่นเลยนอกจากจีนและเวียดนามที่ลอกแบบยุโรปมาไว้ที่บ้านตัวเองไทยกัมพูชาหรือแม้แต่พม่าและลาวก็ไม่มีประเทศใดทำอย่างนั้นพวกเขารู้ว่าชาวตะวันตกต้องการสัมผัสวัฒนธรรมพื้นเมืองไม่ใช่ไปดูสถาปัตยกรรมแบบผสมผสาน ส่วนอีกคนก็มาย้ำเรื่องอาคารอีกว่าฟูก๊วกไม่มีอะไรพิเศษนอกจากอาคารคอนกรีตไร้วิญญาณและกิโยติน คอมเมนต์คนต่อมาครับดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ทันการอีกต่อไปข่าวร้ายได้แพร่กระจายไปไกลตอนนี้ต้องใช้เวลามากพอสมควรในการเรียกภาพลักษณ์ที่ดีกลับคืนมา นอกจากนี้จำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงในมุมมองและวิธีคิดของผู้คนหากเรายังทำอยู่เช่นเดิมเหมือนกับที่กล่าวไว้ในบทความผมเกรงว่าวันหนึ่งฟูก๊วกจะเป็นเพียงก้อนคอนกรีตเท่านั้น ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวว่าฉันไปที่ฟูก๊วกครั้งเดียวและไม่อยากกลับมาอีกกินดื่มก็แพงอาหารทะเลก็แพงกว่าที่โฮจิมินห์มีเด็กของเงินนักท่องเที่ยวมันหลอนมากหวังว่าจะได้เรียนรู้จากยาจางเพื่อพัฒนาเกาะไข่มุกแห่งนี้เนื่องจากมีทิวทัศน์ที่สวยงามและทำเลที่ตั้งสะดวกมาก ในขณะที่คนต่อมามีมุมมองว่าไม่ใช่แค่ฟูก๊วก หลายๆ แห่งก็เป็นเหมือนกัน หน่วยงานด้านการท่องเที่ยว ต้องให้ความรู้แก่ผู้ประกอบวิชาชีพเกี่ยวกับมารยาท จริยธรรม วัฒนธรรมทางธุรกิจของอุตสาหกรรมบริการ ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม การเผยแพร่ในชั้นเรียน ใบปลิว ค่าปรับ หรือการบังคับใช้ กฎหมาย คอมเมนต์ต่อมาครับ วางแผนแค่รีสอร์ท ทำลายภูมิทัศน์ ถนนจากทางใต้ไปทางเหนือของเกาะ แทบมองไม่เห็นอะไรเลย ราคาอสังหาริมทรัพย์สูงเกินไป ซึ่งเป็นสาเหตุของการผลักดันราคาในฟูก๊วก เมื่อเทียบกับพื้นที่ทั่วไป การขนส่งทางทะเลและทางอากาศก็สะดวกมากเช่นกัน ดังนั้นอย่าหาข้ออ้างในการขนส่งไปยังเกาะจากแผ่นดินใหญ่ ส่วนคนต่อมาได้มาเปรียบเทียบฟูก๊วกกับสถานที่อื่นๆไว้ว่า หากคุณเดินทางจากสนามบินฟูก๊วกไปยังใจกลางเมืองหรือรีสอร์ท คุณจะเห็นฉากที่เลอะเทอะเต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีฉากชายหาด ในขณะที่สถานที่อื่นๆ เช่น ยาจาง เส้นทางจากสนามบินสู่ตัวเมือง คือการชมทัศนียภาพที่สวยงามของทะเล ถนนหนทางสะอาดและเป็นระเบียบ จากนั้นก็มีคนมาตอบกลับในเชิงเห็นด้วยว่า ในยาจาง ระหว่างทางจากสนามบินสู่ตัวเมืองนั้น มันมีความสวยงามมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันยังไม่เคยไป แต่ถ้ารู้แบบนี้คงไม่กล้าไป ในขณะที่คนต่อมากล่าวว่า ฉันกลัวที่สุดในการกินและดื่ม ผู้ขายที่หยาบคายกับลูกค้า ในฟูก๊วกและดาลัด พวกเขาพร้อมที่จะข่มขู่ สาปแช่ง และทุบตีลูกค้า หากพวกเขาเข้าไปในเคาน์เตอร์เพื่อชำระเงิน โดยไม่ซื้อ รับไม่ได้ ไร้วัฒนธรรมมาก มันทำร้ายตัวเอง คนต่อมามีมุมมองว่าฉันไปที่ฟูก๊วกและไม่มีความตั้งใจที่จะกลับมาอีก ภูมิทัศน์ถูกทำลาย เพื่อสร้างโรงแรมและร้านอาหาร ถนนสกปรก สถานที่ท่องเที่ยวเต็มไปด้วยขยะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้มาคาดการไว้ว่า แบบนี้อีกประมาณ 3 ปี ชาวฟูก๊วกต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะไม่มีใครมาอีกแล้ว รายได้จากการท่องเที่ยวก็หมดไปด้วย และเป็นโอกาสของท้องถิ่นอื่นๆคอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันเป็นผู้เยี่ยมชมฟูก๊วกในปี 2565 และฉันพบว่าฟูก๊วกไม่คู่ควรกับการเป็นจุดหมายปลายทางอีกต่อไป ตั้งแต่ราคา จุดท่องเที่ยว โรงแรมดูดี แต่ทะเลเต็มไปด้วยขยะ ตลาดกลางคืนขายแบบกลโกง อาหารทะเลย่าง 100% เป็นอาหารทะเลแช่แข็ง ราคาสูง แต่กลัวท้องเสีย อาหารทะเลสด ราคาเป็น 2-3 เท่าของที่อื่น ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวเชิงแนะนำว่ามีการพัฒนาแต่ไม่แตกต่าง แต่กลายเป็นเหมือนเมืองชายฝั่งอื่นๆ ในทางกลับกัน เนื่องจากระยะทางทางภูมิศาสตร์ ค่าเดินทางสูง ค่าครองชีพสูง และค่าบริการสูง จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่นักท่องเที่ยวจะไม่มาหรือมาเพียงครั้งเดียว ดังนั้นหากฟูก๊วกต้องการพัฒนาการท่องเที่ยวก็ต้องพัฒนาให้แตกต่าง ไม่พัฒนาตามเมืองชายฝั่งอื่นๆ ลดการวางแผนพัฒนาเชิงกว้าง แต่เน้นพัฒนาเชิงลึกเพื่อรักษานักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวรู้สึกอย่างไร ที่เงินที่ใช้จ่ายในฟูก๊วกได้คุ้มกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับ ชายหาดของฟูก๊วกมันสกปรกมาก ภูมิทัศน์ไม่มีอะไรพิเศษ แต่ภาพโปรโมทมันดูดีมาก ดังนั้น เมื่อฉันมาถึง ฉันรู้สึกท้อแท้ราวกับถูกโกง ไม่มีสถานที่สำหรับสังสรรค์ แค่มาครั้งเดียว ก็ไม่อยากมาที่นี่อีก bye bye คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันเคยไปฟูก๊วกมาแล้วครั้งหนึ่ง และคิดว่าจะไม่มาอีกแล้ว ที่พักก็โอเค แต่ของกินและเครื่องดื่มแพงมาก แม้แต่อาหารทะเลในท้องถิ่นก็ยังมีราคาแพงกว่าในไส้งอน และไม่ดีเท่าในไส้งอน ยาจางและดานัง พวกเขาพูดอยู่เสมอว่าทุกอย่างต้องซื้อ และส่งมาจากแผ่นดินใหญ่ ดังนั้นราคาจึงสูง ถ้าอย่างนั้นฉันก็อยู่ในแผ่นดินใหญ่ เพื่อกินในราคาถูก อย่าออกมาที่นี่ ต่างกับการเที่ยวในเมืองไทย ไม่ว่าจะกินในห้างหรือข้างถนน ก็ราคาเดียวกัน ในขณะที่คอมเมนต์ต่อมาได้มากล่าวแบบติดตลกว่า ไปฟูก๊วกควรเป็นมังสวิรัติเพื่อประหยัดเงิน ถ้าคุณต้องการกินอาหารทะเลให้กลับไปที่ไซง่อนที่ทั้งอร่อยและราคาถูก คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อผมอ่านคอมเมนต์ทั้ง 236 คอมเมนต์แล้ว ผมรีบยกเลิกทัวร์ที่นี่ แล้วเปลี่ยนไปที่อื่นแทน ส่วนอีกคนมากล่าวว่า ฉันไปฟูก๊วกเมื่อต้นปี 2000 ในเวลานั้นถนนหนทางยังไม่พัฒนา จากอันถอยไปเดืองดง ฉันต้องผ่านถนนลูกรังสีแดงเลียบชายฝั่ง และบ้านเรือนก็เบาบาง แต่ฟูก๊วกก็เป็นเช่นนั้น งดงามในสมัยนั้น แต่เมื่อเร็วๆนี้ ฉันถามภรรยาและลูกๆของฉันว่าอยากไปฟูก๊วกอีกไหม ภรรยาของฉันบอกว่าไปเล่นคอนกรีตที่นั่นไหม ทำไมไม่ไปเมืองไทยที่ทั้งสวย ทั้งถูก และสนุกกว่าเยอะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายที่คอมเมนต์นี้นะครับ ซึ่งเขาได้มาเปรียบเทียบกับภูเก็ตของไทยไว้ว่าสำหรับฟูก๊วกเรื่องธรรมชาติไม่ด้อยกว่าภูเก็ตของไทยเลย แต่แพ้ภูเก็ตเรื่องการบริการ นั่นคือสถานการณ์ทั่วไปของแหล่งท่องเที่ยวของเวียดนาม จากนั้นก็มีคนมากล่าวแย้งว่าฟูก๊วกไม่สวยเท่าภูเก็ต ชายหาดภูเก็ตยังมีภูเขาหินปูน เหมือนอ่าวฮาลอง ใต้น้ำมีปะการังที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนทะเลฟูก๊วกมีน้ำสีฟ้ากว่าหวุง เต่าและมุยเน่ แต่ไม่มีอะไรพิเศษ ในแง่ของทิวทัศน์ฟูก๊วกยังคงห่างไกลจากยาจางฟูเอียน และนินถวน ซึ่งไม่ต้องพูดถึงประเทศไทย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอนำเสนอความคิดเห็นต่างๆเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งความคิดเห็นทั้งหมดนี้ใช้การแปลภาษาด้วยระบบอัตโนมัติ หากมีข้อผิดพลาดจากการแปลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ